นี่ รีวิวกุ้ยช่ายซอง กุ้ยช่ายซองแดงของโลตัสแบบไม่อวย ซื้อที่แอปโลตัสมา นี่ กุ้ยช่ายน่ากินมาก กรอบนอกนุ่มในเนื้อดึบหนึบไม่เหม็นเขียวอร่อยมากโอ้ย นี่ อืมอร่อยจริงมันมีรสชาติในตัวเองเค็มๆนัวๆ โอ้ กินหมดเกลี้ยงจากโคตรอร่อยโลตัสทำถึงมาก สิบเต็มสิบแบบไม่หักเลยกูโคตรชอบแบบกรอบนอกนุ่มในไม่อมน้ำมันและกินง่ายมากแค่เข้าหม้ออบลมร้อนสิบห้านาทีกินได้เลยเลิศ กุ้ยช่ายซองแดงในตำนานของโลตัสไปสั่งได้นี่